ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ทางร้านเพจศูนย์รวมอะไหล่รถ ATV รถสามล้อลุยสวน จะมารีวิว รถสามล้อแบบสำเร็จนะครับ คันนี้ ทางทีมช่างของทางร้านเนี่ยเพิ่งนำรถมาส่งวันนี้เลย รถคันนี้นะจุดประสงค์ทางร้านจะ ทำขึ้นมาเพื่อเอาไว้เป็นตัวอย่างหรือแนวทางให้กับลูกค้าครับสำหรับท่านใดที่อยากนำชุดสร้างไปประกอบเอง หรือถ้าจะอยากแบบสำเร็จพร้อมใช้งานทางร้านก็มีรับประกอบให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคันนี้ทางร้านจะให้อะไรไปบ้างครับ แล้วก็เซตเนี้ย ประมาณนี้ครับ อยู่ที่งบเท่าไหร่ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกให้หมดเลยครับ ครับ ขอบอกไปก่อนนะครับ ชุดนี้มีดัมนะครับรถคันนี้ มาดูที่ตัวแรก อยู่ที่ตัวรถเลยครับ ตัวรถถ้าสภาพนี้ทำสีใหม่ ฟิตเครื่องให้ใหม่ ทุกอย่างจะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือทำสีให้ใหม่ แล้วตัวต่อมาครับที่ได้ก็จะมีเกียร์ สโล เกียร์ฝากครับ เกียร์สโล ก็จะมีตัวสโลหน้าเพลาให้ครับ สโลหน้าเพลา ส่วนกระบะก็จะประมาณนี้ครับ กระบะ ล้อเนี่ยเป็นล้อ ลายรถไถขอบ 14 นิ้วครับ เพลาตัวเพลาท้าย 4 รู ครับ เดี๋ยวมาดูรอบรถ ครับเดี๋ยวมาดูรอบรถการเก็บนี่ก็จะเป็นตัว กระบะครับ เปิดกระบะได้ นี่ครับช่างเก็บงานละเอียดมากครับ ก็จะมีตัวพวก เบรกมือไปให้ครับ ดูงานข้างหน้า ส่วนล้ออันนี้ก็จะเป็นได้สเปคนี้นะครับ ล้อลายวิบากก็จะเสริมสปริงโช้คไปให้ครับ เดี๋ยวผมจะ ดัมให้ดูนะครับ ชุดนี้ ต้องปลดดัมก่อนนะครับ ปลดตัวล็อกกระบะ เป็นดัมตัว3กระบอกนะครับ ยกได้ประมาณ1 ตัน ครับ เดี๋ยวมาดู การเก็บงานของชุดดัมนะครับ นี่ครับ ครับแล้วก็นี่จะมีนี่ครับที่ผมบอกสโลว์เพลาท้าย ไปให้ ครับ เดี๋ยวมาดูกดลงครับ กดลงเนี่ยจะใช้น้ำหนักกระบะของตัวกระบะเองนะครับ ไม่ต้องมีตัวถ่วงชุดถ่วง จะ ต้องลงช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวถ่วง ครับ ถ้าขับทางไกลก็อาจจะล็อกกระบะไว้ก็ได้ครับ หรือไม่ล็อกก็ได้ แต่ถ้าผมขับผมจะล็อก แต่ตอนใช้งานก็อย่าลืมปลดล็อกตัวล็อกกระบะด้วยเลยกันครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งราคาเลยนะครับคันนี้ตามสเปคตามนี้เลยนะครับ พร้อมรถพร้อมใช้งาน พร้อมดัมสเปคนี้สำเร็จพร้อมขับเลยอยู่ที่ราคา 79,000 บาทครับ ส่วนค่าจัดส่งเนี่ยถ้าไม่เกิน 100 กิโลเนี่ยทางร้านจัดส่งฟรี แต่ถ้าเกินนั้นก็เดี๋ยวจะคิด ระยะตามกิโลอีกทีนึงครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดบอกว่ามีรถเองจะนำรถมาให้ทางร้านประกอบให้ ก็จะอยู่ที่ราคา 58,000 บาท ครับ อันนี้ก็จะได้ดัมแต่นำแค่รถลูกค้ามาเอง ครับ ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดบอกว่า ไม่ต้องการดัม ก็คือตามเซตนี้ไม่ต้องติดชุดดัมและ นำรถลูกค้ามาเอง จะอยู่ที่38,000 บาท ครับ ในกรณีที่ไม่ใส่ดัม ครับ เดี๋ยวผมจะ ลองขับให้ดูนะครับว่าตัวไหนใช้เกียร์สโลว์ตัวไหนใช้เดินหน้าถอยหลัง ครับ หลังเลย
ถอยหลังก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นเดินหน้าครับ
เดินหน้าครับ
อันนี้จะเป็นสโลหน้าเพลา
ครับ ช่างกดดัมให้ดูหน่อยช่างกดดัมให้ดูหน่อยครับ
นะครับ
เดี๋ยวกด ครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจ สอบถามก็ โทรมาได้ที่ 0933580544 นะครับ จัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ก็ค่าจัดส่งก็ บวกระยะทาง อยู่ที่ใกล้หรือไกลครับ ถ้าใกล้ไม่เกิน100 กิโลเมตรนี่ส่งฟรีครับ ครับขอบคุณครับ